มื้อนี้อันมานำหาอันแม่ใหญ่จ่อยพี่น้องได้ข่าวว่ามาลกกาอยู่แถวนี้พี่น้อง อยู่ไสน้อนี่น้ออยู่ไสน้อป้าดเขาเขาเจ้า อื้อพี่น้องเขาเขาเจ้าคืองามกระดอกระเดี้ยแท้ โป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 เขางามกระดอกระเดี้ยพี่น้องพุ่นนะ ฟ้ากับอากาศก็ครึ้มครึ้ม อากาศครึ้มครึ้มมาลักลกการับจ้าง เขาเจ้าว่ามาซอยนี่ล่ะพี่น้อง มียายจ่อยของเรา ปฏิบัติการตามหายายจ่อยเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย ปื๊ดพี่น้องธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนาเฮาเนาะจ้ะ งามงามงาม ใส่เนาะคือบ่เห็นเนาะอยู่ใส่เนาะ คือบ่เห็นคน ปาดพี่น้อง มาฮอดหวยแล้วคือบ่พ้อคนเนาะบัดนี้ เสียงแว่วๆอยู่ทางใดเนาะบัดนี้คือบ่ลกอยู่ทางใดเนาะบัดเนี้ย โทรศัพท์ก็บ่มีติดต่อกันพี่น้องเอ้ย นำหาฮอดห้วยฮอดดงก็บ่พ้อ จ้าก็เราไปทางใดของเรา โอ้ ว่าไปลกการับจ้างอยู่ทางใดเนาะพุ่นน่ะแหนมหาก็บ่เห็นพี่น้อง เห็นแต่ป่าเขาเนาะพุ่นน่ะ เห็นแต่ป่าเขาเขียวชอุ่มกับนกพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสเนาะแม่ใหญ่จ่อยนี่เนาะ เห็นแล้วพุ่นน่ะ ปู้เห็นแต่ไวๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว มาลกกาไก่ก็บ่บอกอุ้ย คักแน่เลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งป่าเขากันเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง อันปฏิบัติการอันตามหาแม่ใหญ่จ่อยเฮาพี่น้อง อยู่ป่าเขาอยู่ทุ่งนานี่แหละ ไปเบิ่งก่อนว่าเรารับจ้างไอ้ โลกาสิได้จักมัดเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้อันบ่ทันได้ฮอดเลยเขาแซวแล้วพุ่นน่ะ อุ้ยน้ำให้นี่แม่น้ำหลายแท้ <laughs> โอ้ยข่อยอัน ข่อยนำหาหมู่เจ้าอู้ยตายแล้วพี่น้องอู้อู้ตายตายอู้ ข่อยนำหาหมู่เจ้าข่อยขับรถพูนอ้อมไปทางพุ่นพุ่นน่ะ เขางามคักพวกแนวอู้ยสะอ่อนคัก โอ้โอ้เขางามคักงามแน่ อีหลีเนี่ย ปาด ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเนี่ยเนี่ย ปืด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  งามพะโลพะง่ายมึงเนี่ย อืม สอนเขาสอนน้ำพี่น้องมึงเนี่ย พอแล้วพอแล้วไม่ใช่จ้อยข่อยพอแล้ว โอ้ยมาลักโลกาอยู่นี่เต้ ยายจ้อย ยายจ้อยเอ้ย อุ้ยเอิ้นบ่ปากบ่ติงแล้วเนาะ
มากับไฟ
มาคนเดียวเนี่ย
เอ๊ะ
เจ้าก็เห็นข่อยมากับไผแต่เนาะก็มาคนเดียวนี่แหล้ว
เอ๊ะ
ยายจะขึ้นมาลักหลกกาอยู่ใกล้แท้ยาย
โอ้ยก็อยากได้กระตั้งเขาเนาะ
พูด ข่อยนำหาเจ้าบุญนะขามห้วยขามทงมาบุญน่ะ
บอกว่ามันใกล้มันใกล้
ปาด คักแน่แท้
โอ้ยบ่คักก็เฮ็ดจังไดอีละ
มาแต่เช้าวันตีเนี่ย
จ้า
ได้จักมัดแล้วเนี่ย
อีละก็นับเบิ่งเป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ได้เก้ามัดละตัวเนี่ย
จ้า
มัดละจักบาท
มัดละสี่บาท
โอ้
ได้ค่ามากค่าปูก็เอา
บาดลกแล้วอีกตั้งหาก
จ้า
อืดบ่ไปหาเห็ดเลยติมื้อเนี่ย
มื้อนี้บ่ไปแล้วค่อยไปจ้างใหญ่เนาะ
จ้างลกกาก็เลยฝ่ามาก่อน
จ้า มาก่อนไก่
ปะโทปะโท
เพื่อสิย่างฮอด
พะโลพะง่ายแท้
บ่หาก็บ่ได้กินดีล่ะเอ้ย
โอ้โอ้โอ้คักแท้คักแท้
คักบ่คักก็หาเราเลย
เขาเขาเจ้าคืองามแท้ยาย
โอ้ย ก็ซักเขาใส่ปุ๋ยแม่นหยังบุใส่ปุ๋ยนกปากกวาง
เตี้ย
จ้า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยพุ่นน่ะเจ้าของเขาว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพุ่นน่ะ
คันเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันคืองามใส่ขี้ข่วยเหรอวะ
โอ้ยคักเนาะกินข้าวเช้ายัง
ก็กินแล้วตัวจังลงมา
เตี้ย
จ้า
นึกว่าแต่บ่ทันได้กินห่อข้าวมานำติเนี่ย
จ้า
โอ้ยพี่น้อง โอ้เขาดำไปน้ำค้อนลกไปน้ำเขาดำไปน้ำตินั่นน่ะ
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอีหล่าเอ้ย
ป้าดพุ่นอีกคนหนึ่งพี่น้อง โอ้ไม่ใหญ่ผาตัวเนี่ย เดี๋ยวจังมัดละยาย
บ่ทันได้มัดเลยลกกองไว้อยู่นี่
เตี้ย
ลกเขาว่านบ่แม่นกล้านี่จะลกได้อยู่นี่
อ๋อลกเขาวาน
เออ
อืม
เมื่อวานได้อยู่แปดสิบห้า
เมื่อวานได้แปดสิบห้า
อืม
โอ้ได้หลายบาทตัวสันมัดละสี่บาท
ได้ก็ไปซอยงานเพิ่นเบิดแล้ว
อืมดีแล้วดีแล้วได้เฮ็ดไปนำ
เช้า เช้าพนักกิจแน่ยังเบือนเฮ็ดอยู่นี่
อืมเจ้ามาจังไดผู้ใดพาเจ้ามาเนี่ย
ยายเหนิก
เขามาส่งเตี่ย
ยายเหนิกไปส่งฮับมา
อ๋อป้าดสอนเขาเนาะ
ยังว่า
ขนาดเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้เนี่ย
บ่ทัน บ่ทันได้ใส่แล้วนี่
มีฮอดผักกะโตเว่
มีฮอดผักกะโตเว่เตี่ย
อืม
ปืดห่วยเว้ย
มีอยู่หน่อยๆเส้น
ข่อยอันนำหาหมู่เจ้าพูนข่อยขับรถไปฮอดข้ามไปทางพุ่นก็เลยลองๆวนมาทางนี้เบิ่ง
ก็บอกว่าทางนี้หน้าบักเอ็ดแหน่
ก็บ่ฮู้แล้ว
เราก็เคยมา
เอาแต่คือยอมจังซั่นนี่คือบ่ลกดินมันลมเตี่ย
ดินลมดีแต่มันลุกเตะง่าย
เตี่ยอ๋อน้ำมันหลายเนาะ
ก็สั่นก็สูเอา
อะ
ได้ผักอ่อนๆจังซี่ก็แซ่บเลย
เราบ่ได้เตะ
โอ
น่ะ
้ คักแท้คักแท้ คันบ่
เอาคันขาอยู่ล่ะ
เตี้ย
ตางามต้นมึงมันบ่บวบบ่ช้ำดอกเนาะเฮ็ด
กะมันบ่มีปุ๋ย
อืม
มันขันกลางสิมันบ่นี่ดอก
ต้นแข็งอยู่ก็ตัดออก
เออ ป๊า
ลกมือเดียวก็เป็น
ดสะอ่อนคักสะอ่อนแน่
ลกแล้วก็มันน้อยเฮาก็ลกใจอีกนะ
เขาว่านเขาทีคักเนาะ เขาว่านเขาทีคักอีหลี
เออแล้วนั่นแหละย้อนที่แหละจังมาลกอยู่นี่
อืม ยายจ้อยข่อยใส่หลกบ่ยายจ้อย
ลงมากันติดขี้ต้มแล้ววะ
โอ้ย ข่อยบ่อยากข่อยบ่ย้านดอกเปื้อนนั่นน่ะ
จักละ ยายน้องกันสิคานดินแล้ววะ
เอาให้ได้ร้อยเด้อให้น้องยืมแหน่มื้อนี้ ยินบ่
สิเอายังน้อยแค่คันเอาฟาดเอาสองชักสองลอย
อ๋อ จะเอามื้อละสองร้อยเลยเตี่ย
จ้า
ปฏิโทอีแม่ข่อย
เอาจังซี่แหละ
คักเนาะคักเนาะ
เพื่อที่ได้ ใช้ใต้โดนแน่สตางค์
เตี่ย ให้น้องยืมแหน่เด้อรับจ้างได้อะ
จ้า
โอ้ยทีหลังทีหลังมารับจ้างกับส่วนน้องมานำแหน่แหม่
โอ้ยอย่าน้องเมื่อยเนาะ
โอ้ยจักเมื่อยหยังก็เมื่อยได้ตั้งเนาะ
ก้มกองดักกองก้นขึ้นฟ้าน่ะจะลังแล่ลังดำเบิด
เอา ล้างแหล่ล้างด้านมันตัวมันมันจะได้เงินแหม่
ก็แม่นอยู่ มันก็เมื่อยดิกู
โอ้ยเมื่อยหยัง
โอ้ยมันเป็นเด็กน้อยกับใครในตัว
<laughs>
อายุก็หลายแล้วเว้ย
อายุก็หลายแล้ว อายุหลายก็บ่ฮู้จักพักจักผ่อนเนาะ
จักสิพรเด็กยังแล้วไปเรื่อยๆคือรถเองขายโอ่งนี่แหละ
<laughs> เมื่อยบ่ยาย
อีลา จังได้จังกล้าถาม
เอาบ่
โล
โอ้ยสิลกกาก่อนพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาลกกานำกันเด้อ
ลงมาลงมาเมื่อยฮือบ่เมื่อย
เออดินล้อมแท้
มันกะโลมนี่แหละ ความคานโกะคานโกงถือกระโปะความห่วยอยู่ ร้อยปีนะแม่จะได้เงินกินขนม
<laughs> จะคือลกกาเร็วแท้ยาย
ญาติบ่ทันเขา
ยันมาท่านเขาเตี่ย
จ้า
โอ้
เขาสองคน ใหญ่คนเดียวมันสิไปทันเขาบ่
โอ้ดินมันคือลมแต่พี่น้องนะมาลกกาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า น้องสาวมันอยากเกือบที่ต้มก็ให้มันเกือบไป
อ่าได้แล้วกันนึง
อ่า
มาเล่นน้ำน้ำกันพี่น้องมาเล่นน้ำน้ำกันนะไปเตะไปเตะใส่อันไปเตะใส่มัดขาเขา
แต่แต่แล้ว
ยายโลกอันมัดใหญ่ๆก็จะมัดเป็นเพราะเจอจะมัด มัดใหญ่ๆเด้อ โอ้พี่น้อง อันมันลกยากดินมันลมไหมพี่น้องบ่บ่ไหวให้เราลกคนเดียวโลด
บอกแล้วบ่อยากเชื่อเห็นบ่ขี้ต้มติดเกิบ ติดโปงเกง
ดินลมดินลม
บอกแล้วบ่เชื่อบ่เชื่อ
ลกโลดลกโลด
ไปโลกอยู่นี่ดิ กาอีพ่ออีแม่อีไอเด้อ
เสียจัก
มันจะขาด
มื้อนี้มื้อนี้เสียจักบาท ฮะ
นี่นะ
แมน
สิเอามือละ สองร้อยก็พอ
สองร้อยก็พอ
จ้า
ปฏิโท
เอามันก็เมื่อยเป็นโด
คักแล้วคักแล้ว
เทื่อสิได้เทื่อละมาดละมาด เอ้ย
เอาแห้งมาได้ใส่ถามเนี่ย
โอ้ยไปกินข้าวละไว้ละ ไปแกงเห็ด ใส่ใส่บัวนั่นเด้
อ๋ออันกินข้าวแกงเห็ดก็เลยไม่แห้ง
จ้า
อันได้เงินแล้วก็จะไปอันเบิ่งลิเกบ่เนี่ย
อ่ะ
ฮะลกก้าได้ก็จะไปเบิ่งลิเกอีกเตี่ย
จ้า
อุ้ยคักเนาะ
กินฮอดอีเก้เนาะ
คักแล้วคักแล้ว
โอ้ยจะคักบ่คักแล้ว ความเว้า เฮงหลาย
พุ่นนะ <laughs> เอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาโลกาน้ำยาย จอย
เออเอาเข้าไป
การดินอยู่โกยโกย หันใจได้เสมอ
อื
เอ้ย เอ้ย
เออจะเป็นมวนคัก
ม่วนแล้ว หาอีหยังก็บ่ได้ สงสารเด้ แม่ใหญ่ จอย
อืมเอาเข้าไป
เอ้ย เด้อนางเด้อ เมื่อยคนเดียวแล้วม่วนคนเดียวอีก เฮ้ย
ไปเบิ่ง
ผู้ใดสิมาม่วนนำแม่ใหญ่จอย
ไปเบิ่งแม่ใหญ่รัดก่อน อยู่นี่แหละมื้อนี้อยู่ทงนานี่แหละพี่น้องบ่ไปไสดอกอ้อลกแต่เอาหม่องเอาลกเอาแต่หม่องที่ทีที่ยาย
อืม
เฮ้ย
หมองที่แห้งน้
เออ คักเนาะคักเนาะ
ำบ่เมื่อยดอก ยายบ่เมื่อยดอกเจ็บแอวเจ็บแต่แอวอยู่นี่ล่ะ
สู้ไปสู้ไป สู้ไปพี่น้อง
อืม บ่แน่ก็ง่าย
อืมบนแน่ก็ง่ายเตี่ย
เขาให้เขาให้เฮ็ด
เบ้ยไปเสียดงามคือเฮาวะนะ
อ้าว
เอ้ยคักแล้วพี่น้อง
โอ้ยไม่มีบวบมีคำเลยลูกก้าเจ็บจำจำ อืม
ร้องเพลงฟังแหน่จากเพลงโลกาเนี่ย
เอา น้อยเดินใจ เก็บดอกไม้มาใส่แทนผม
เออ
ดอกไม้วันสัญญกาลันทม
เออ
ถ้าแดดยมนิยมเดินผ่าน วันก็ร้องบนเพลงเดินไป น่าชื่นใจดอกไม้ในดง พอแล้วจบแล้ว
จบแล้วเตะ
แล้วหาปลาเบิดมือ๊ตัว
ปื ด เป็นหยังเศร้าเมื่อยติน่ะ
จ้า
โอ้ได้จักมัดแล้ว
ได้ร้อยกว่าแล้ว
โอ้ยบอกหาหลาย
แต่บ่ได้นับเนาะ
<laughs>
อ้อมไว้จนพูดกินพีนนี่
เตี้ย
จ้า
เออพักเมื่อยติบัดนี้
พักเมื่อยตัวมันเบิดแห้งเนาะ
เออใส่ว่าบ่ฮู้จักเมื่อย
เอาก็ธรรมดาละว่า
<laughs> นึกว่าแต่บ่ฮู้จักเมื่อยซั่นดอก
สิบ่ให้กินน้ำเน่บ่อีละ
เออกินไปกินไป สิมาฮับกลับสิค่อยฮับกลับบ้านเนี่ยเนี่ย
ไปยังบ้าน
เอาก็ค่ำแล้วเด็กก็สิพากลับบ้านตัว
จ้า
กลับบ้านนำกันเนาะ
จ้า
ได้ทำได้เก้าตัวกลับบ้านนำกัน
พอได้ก็เอาแล้ว
เจ้าสิได้บ่ต้องย่างกลับเด้
เพื่อสิฮอดบ้านก็ซ่องถูก
นั่นแหละบ่ต้องย่างกลับขี่รถกลับกับข่อยเด้อ
จ้า
โอเคโอเค
ไกลปานใดก็นำเห็นหน่อย
โอ้ ก็น้ำเห็นตัวเนาะคนอยากถ่ายเนาะบ่มีคลิปลงก็มาหาเจ้านี่แหล้ว
จ้า
มื้ออื่นสิมาอีกบ่เนี่ย
มื้ออื่นก็สิผ่านมาอีกแล้ววะ
เออไปบอกเด้อเดี๋ยวสิมาส่งเด้อ
จ้า ก็คนหาเงินหาทองเนาะ
เออ มื้อนี้อั่นเขาจ่ายเงินยังเนี่ย
เขาว่าตอนเย็น
ตอนเย็นติ
จ้า
เอ้ย ยืมหน่อยเด้อ
จ้า ร้อยมัดมันได้จักบาท
อันร้อยมัดมัดละสี่บาทก็ได้ สี่ร้อยอันตัว
เป็นอาชาติ
แมน
บ่แม่นนะมันห้าร้อยเด้ล่ะ
บ้าร้อยมัดก็สี่ร้อยอันตัวจะสิไปโกงเขาจังได
บ่ได้โกงได้ยายก็นับถึกอยู่ได้ล่ะ
บ่ได้บ่ได้เจ้าจะไปหาเฮ็ดจังซั่น แล้วนับนับกานับครบบ่ล่ะ
ครบ บ่ได้โกงโด
เตี้ย
จ้า
อาสั่นไป เดี๋ยวเขาจะว่านับบ่ครบอีกละ
แล้วเจ้าของเขาก็นับเอาตัว
เตี้ย
คาดว่ายายโกงก็เขาก็สิบอกแล้วว่า
เตี้ย
จ้า
ปื๊ดเขาเขางามเนาะ
เขาเขางามเป็นตาสะออด
ตาสะอ่อนใครอีหลีพี่น้อง ขอกาเข้ามาสองมัดสิไปอั่น สิไปสามเขาเนาะจ้ะ
ไปตามน้ำบวก
ไปสามน้ำบวก บรรยากาศดีดีอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
สบายใจอยู่
สบายใจนั่นแหละเพราะแต่แม่ยายจ่อยเรามักมาทุ่งนานั่นแหละ โอ้
ไปเรื่อยแล้ว
เอาให้ได้
เอาสำนันนะยาย
หลายๆ
ฮะ
เอาสำนันบอก
บ่หลายอร่อยมัดกระพอ
เอออะไรอร่อยมาก
จ้า
<laughs> สอนกาเขางามหลาย
ทำแล้วจะไปบ้านก่อนเด้อ
จ้า
คำ คำแล้วจะไปบ้านก่อนเด้อเพิ่นว่า
จ้าไปเลยยายเอ้ย
เพื่อสิย่างหอดบ้าน
เพื่อสิย่างฮอดบ้าน โอ้ยยายเวลาเกี่ยวข้าวนี่เจ้ามาเก็บฮวงข้าวแถวนี้อีกบ่ปีเนี่ย
จ้า
พี่น้องเวลาเขาเขาเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นจะมาเก็บฮวงข้าวแถวนี้แหละพี่น้องเนี่ย
มาเรื่อยแล้ว
อืม
คนเดียวเนาะ
แม่ยายจ่อยนะมาเก็บฮวงข้าวเนาะ ปีไก่ก็พากันมาข่อยก็มานำเล้านี่แหละพี่น้อง
ไปเลยแล้วพอกบพอเสียก็จับเอาให้เบิด